สวัสดีครับ คราวที่แล้วเราได้ทำขนมเผือกกวนไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนำเผือกกวนมาทำเป็นกะหรี่ปั๊บ วันนี้ผมจะชวนไปทำกะหรี่ปั๊บไส้เผือกครับ ไปดูขั้นตอนเลยนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเตรียมแป้งนอกกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเราร่อนสักนิดนึง จากนั้นนะครับก็จะใส่น้ำตาลทรายครับลงไปเลย เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำเย็นลงไป แหวกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสนะครับ อันนี้เพิ่มความกรอบให้กับแป้งนะครับ ผสมเลย ตอนนี้นะครับแป้งแห้งก็ผสมเข้ากับเนื้อเข้ากับของเหลวดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมานวดให้มันเนื้อเนียนนิดนึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนพักแป้งก็ หาผ้ามาคลุมนะครับ หรือว่าจะใช้ฟิล์มถนอมอาหารแรปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมทำแป้งในนะครับ ใช้น้ำมันประมาณ115 กรัม โอ้เกินนะครับ เดี๋ยวตักออก ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งในกันนะครับ เดี๋ยวเราร่อนแป้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราผสมกับน้ำมันที่เราชั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เทลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เรานวดน้ำมันกับแป้งนะครับ ให้เข้ากันดีเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นี่นวดไม่นานนะครับ น้ำมันก็ซึมเข้าตัวแป้งแล้ว นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็นำฟิล์มถนอมอาหารมาปิดไว้กันลมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเราจะแห้ง โอเค พักไว้ครึ่งชั่วโมงครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งนะครับร่อนแป้งนะครับที่ถาดกันติด ในส่วนของแป้งนอกนะครับ อันนี้พักมาครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่ง กะประมาณเป็น3ส่วนนะครับ อันนี้1ส่วนนะครับ ผมจะเก็บไว้เป็นแป้งปิดหน้านะครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วแป้งส่วนนี้นะครับ เราจะ ขึงให้มันยาวๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะแบ่งทั้งหมดแบ่งออกเป็น6ส่วนด้วยกันนะครับ แป้งนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้ประมาณสัก 10-20 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของแป้งในกันก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาแบ่งแป้งในกันก่อนนะครับ แป้งในนี่จะค่อนข้างนิ่มนะ เดี๋ยวแบ่งเป็นทั้งหมด6ส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของการปั้นกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นแป้งนอกนะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งครึ่งของที่เราแบ่งไว้ที่แรกนะ เพราะว่าอันนี้มันจะชิ้นโตไปหน่อยมันจะรีดลำบากนะครับในส่วนของ แป้งในเองก็เช่นกันนะครับอันนี้แป้งในผมก็แบ่งครึ่งเช่นกัน นะ เราก็มารีดเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาแป้งในมาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ห่อเลยนะครับ ให้แป้งนอกหุ้มแป้งในให้มิดเลย มิดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการรีดเลยนะครับ เวลารีดค่อยๆรีดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาม้วนนะครับ ม้วนนะครับม้วนให้แน่นๆ จากนั้นก็ตัดแบ่งเลยนะครับ นี่เราก็จะได้แป้งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีแป้งเห็นเป็นวงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราใส่ ในอ่างผสมไว้ก่อนกันแห้งนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งปิดหน้าที่เราแบ่งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของไส้เผือกนะครับที่เราได้กวนไว้ผมจะชั่งนะครับ ชิ้นละ15 กรัมนะครับ โอเคแล้วเราก็ปั้น แบบนี้เป็นกลมๆรอไว้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปั้นนะครับ ตัวนี้คือแป้งที่เราได้ทำการม้วนตัดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแป้งปิดหน้านะครับ แป้งปิดหน้าเราก็แผ่ๆไว้แบบนี้ เราก็แผ่ๆไว้นะครับ แล้วก็มาปิดไว้ด้านบนแบบนี้ กดหน่อย จากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งนะครับ ค่อยๆรีดนะครับ ติดนิดนึงไม่เป็นไรนะ พยายามรีดแผ่ออกมาให้มันเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นลายอยู่ด้านนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไส้เผือกมาวางไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็พับ แล้วก็ นำขอบนะครับ มาบีบติดกันให้แน่นแบบนี้ นะครับ เราก็ไล่บีบไปรอบๆเลย นะครับ เราบีบขอบก่อนนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเริ่มมาจับจีบแล้วนะครับ วิธีการนะครับ เริ่มจากขอบนี้ก่อนนะ เราบีบนะครับ แล้วก็ดึงนิดนึง เสร็จแล้วก็ม้วนเข้ามาแบบนี้ บีบแล้วก็ดึงนิดนึง ม้วนเข้ามานะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มเป็นเกลียวแบบนี้ วนไปเรื่อยๆ ตรงขอบนะครับ เราทำเป็นเกลียวแบบนี้จนสุดเลย นะครับ เสร็จแล้วเรามาจัดรูปทรงนิดนึงนะครับ สวยงามก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นไส้ถั่วกวนด้วยนะครับ 15 กรัมเหมือนกัน เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแป้งที่เราขึ้นรูปไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาแป้งปิดหน้านะครับ มาวางไว้แล้วก็กดนะครับ แล้วก็ทำการรีดเลยครับ จากนั้นนะครับก็นำไส้ถั่วกวนนะครับ มาวางไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ บีบขอบแป้งนะครับ เข้าหากันแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ทำการบีบทำเกลียวนะครับ บีบแล้วก็ม้วนเข้ามานะครับ บีบดึงแล้วก็ม้วนเข้ามาแบบนี้ จากนั้นเราก็จัดรูปร่างนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงาม ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำกะหรี่ปั๊บของเราลงทอดเลย โอ้โห มีความบาน ก็ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราก็ ตักขึ้นได้สวยงาม ลายก้นหอยชัดเจนนะครับ เวลาที่เรานำลงทอดแล้วนะครับ ก็ให้เราขยับนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ขยับเดี๋ยวกะหรี่ปั๊บจะติดก้นกระทะนะครับ สำหรับไส้ถั่วเดี๋ยวผมแต้มนิดนึงนะครับ จะได้รู้จะได้แยกออกนะครับ ว่าอันไหนคือถั่วอันไหนคือ นี่เราแต้มสีไว้แบบนี้ โอเค สีเข้มแล้วนะครับ ก็ ตักขึ้นได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกะหรี่ปั๊บไส้เผือกแห้วแล้วก็ไส้ถั่วกวนของเรานะครับ เดี๋ยวขอชิมรสเผือกก่อนแล้วกันนะครับ สวยงามมาก
Oh my gosh!
อร่อย กรอบมากๆเผือกกวนไม่หวานมากนะครับ แล้วก็หอมกะทิด้วยมีแห้วด้วยอร่อยมากๆไปดูต้นทุนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าสูตรนี้เราจะขายชิ้นละเท่าไหร่ดี แต่สูตรนี้อร่อยจริงไส้เผือกนี่แบบมันมากๆ แป้งกรอบมากด้วย
ท้ายคลิปเรามาดูต้นทุนของกะหรี่ปั๊บเผือกกะหรี่ปั๊บไส้ถั่วกวนกันนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดู2แบบเช่นเคยนะครับเป็นแบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านกับแบบพ่อค้าแม่ค้านะครับมาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับวัตถุดิบที่ใช้นะครับจะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับใช้820 กรัม 18 บาท 86 สตางค์น้ำตาลทราย35 กรัมนะครับ81 สตางค์มีเกลือป่นนะครับ9 กรัมนะครับน้ำสะอาด240 กรัมแล้วก็จะมีปูนแดงนะครับก็คือเราทำน้ำปูนใสนั่นเองมีน้ำมันพืช115 กรัมนะครับ3บาท45 สตางค์แล้วก็ในส่วนของไส้เผือกกวนนะครับที่เราทำเองเมื่อคราวที่แล้วนะครับ450 กรัม57 บาท 65 สตางค์แล้วก็ถั่วกวนนะครับ540 กรัม43 บาท 20 สตางค์นะครับรวมค่าใช้จ่ายในการทำกะหรี่ปั๊บเผือกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับจะอยู่ที่ 124 บาท 37 สตางค์นี่ทำได้ทั้งหมด 72 ชิ้นเลยนะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนค้าขายสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่นะครับ ก็คือค่ายิว ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ จะมีค่าแรงซึ่งผมเผื่อเวลาไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็จะมีอื่นๆอีก 20% อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 72 ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่3บาท97 สตางค์ มาดูราคาขายกันนะครับ สมมุติผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่7บาท58 สตางค์เวลาเราขายเราขายจำนวนเต็มนะ ก็ขาย 8 บาท ก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่4บาท21 สตางค์ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับกะหรี่ปั๊บไส้เผือกกวน ไส้ถั่วกวนนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ ในส่วนของไส้เผือกก็สามารถดูได้ที่คลิปที่ผมได้แนะนำนะครับ แล้วก็ในส่วนของถั่วกวนนี่ก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ ลองนำกลับไปทำดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ